โอ้โหตอนนี้ลูกค้ามากันเต็มร้านเลยครับ สุดยอดมาก ใบเมนูของทางร้านนะครับ มาแล้วก็ ระบุโต๊ะว่านั่งโต๊ะไหนแล้วจะทานอะไรก็ติ๊กได้เลยนะครับ อย่างยำจะเอาเป็น30 50หรือ จะเป็น50 100อันนี้ก็ แล้วแต่เราจะสั่งนะครับ ส่วน เมนูที่แพงที่สุดของทางร้านก็คือเมนูยำตอแหลเนาะ200 บาท แล้วก็ยำ3ไข่200 บาทนะครับ
โต๊ะสี่แล้วก็กุ้งลวกจิ้ม
โอ้เมนูยำนี้ก็เป็นเมนูที่ขายดีเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะพี่
วันหนึ่งพอประมาณคร่าวๆได้ไหมครับว่า สักกี่จานได้
เยอะ
เคยนับไหม
เคยนับตามบิลนะคะ บิลนับบิลนะคะ ก็ประมาณ เกือบ100บิลได้ค่ะเพราะว่าของเราสั่งมาวันละ5
ใช้ได้นะ
โลก็จะหมดทุกวัน
ก็คือเราทำแค่ขายหมด
ใช่ค่ะไม่เพิ่ม เพราะว่าถ้าหมดไปซื้อของเพิ่มอย่างเงี้ยก็กลัวไม่สด
ถูกต้องเลยครับนี่แหละครับ
เอาแค่ไหว
คือแค่แนวคิดเนี่ยก็รู้แล้วนะครับว่าแม่ค้าใส่ใจขนาดไหนเนาะ
โต๊ะสี่ค่ะลูก แม่รู้มาอะไรนะคะ ยำหอยแครง ข้าวยังไม่สุก เนี่ยค่ะพี่บินก็จะเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เพิ่งเปิดร้านมานะครับ
ปิดไป5 วันแล้วค่ะหยุดไปเที่ยว
อ๋อ
นักเก็ตหอยนางรม
วันนี้มีเมนูพิเศษด้วย
ค่ะวันนี้มียำหอยคาง
หอยคางลวกจิ้มนะครับ
ปูม้ากุ้งสด
แล้วก็คนท้องกินฟรี เด็กแรกเกิดถึง6 ปีกินฟรีคนพิการกินฟรี
ใช่ค่ะ
นี่นะครับคือ เขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะครับก็ จะประมาณนี้ เราขายเรามีกำไรแล้วก็คืนกำไรให้สังคมนะครับ
ใช่ค่ะมีแต่คนว่าหนูบ้ากล้าขายได้ไง
มันไม่ได้เรียกว่าบ้าหรอกครับ ถ้าคนเรา มา บอกคนอื่นว่าบ้า ที่ทำแบบนี้ คือคุณก็ น่าจะบ้าพอกันนะ ขายไปนะครับถึงกำไรเราจะน้อย
ได้ค่ะ
แต่เราก็ได้บุญได้กุศลกลับคืนมา
ค่ะ เขาอิ่มเราก็สุขใจ
ทำแล้วสบายใจอะเนาะ
ใช่ กำไรได้ไม่เยอะค่ะได้น้อย
เราทำแบบไม่หวังผลกำไรเราทำแบบ คือ เขาเรียกอะไรอะ คือเราให้แล้วมีความสุขอะมันก็ทำให้เราสบายใจ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ
ยำปูม้ากุ้งสด เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ
100เหมือนกันอุ้ยน้ำยำเข้มข้นมาก
ใช่ค่ะ
ดูนะครับสุดยอด อันนี้คือ ยำหอยแครงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พี่เอาแกะให้พี่หน่อย เอาไปทำน้ำยำแกะ เลยกี่เมนู เจ้าห้าไข่เยี่ยวม้าไปแล้ว ยำหอยแครง หก
ขายดีอย่างนี้อนาคตจะเพิ่มไหมยำ
เพิ่มสาขาเหรอคะพี่
เปล่าหมายถึงเพิ่มปริมาณ
<laughs> ไม่ค่ะ แค่นี้ กินได้แล้วค่ะ
และสาขาเพิ่มไหม
เพิ่มค่ะ เพิ่มสาขา ไปเปิดโรงเกลือ
ทำเป็นแฟรนไชส์หรือว่า
ไม่ค่ะเปิดร้านเพิ่ม
อ๋อ แล้วให้ใครไปดูแล
ให้เนี่ยน้องสาว
เนี่ยไม่รู้ว่าใคร
น้องสาวค่ะพี่
<laughs> ก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมภายในครอบครัวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างยำหอยแครงเท่าไหร่ครับ
50 บาทค่ะพี่
โอ้โห เห็นสีสันแล้ว อันนี้
กุ้งสุกไม่ปลาร้าพี่
ที่ร้านก็จะมีทั้งใส่ปลาร้าแล้วก็ไม่ปลาร้านะครับ กุ้งนี่ก็พาหลังเอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้ว
หม้อมันเล็กไปไหมพี่
หม้อลวกมันไม่เป็นไรครับ มันไม่ใช่หม้อลวกก๋วยเตี๋ยวเนาะ แล้วว่ามันอึดอัดไหมอะ
ว่ามันเล็กอะ สำหรับหนู
ถ้าอึดอัดต้องขยาย
เหลือไก่ทอดนะคะ
แล้วที่ร้านมีมะม่วงไหมครับ หรือว่าอ๋อมีมะม่วงด้วย
มีค่ะ ไก่ทอดยัง ทอดยัง ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
อันนี้คือ
ยำกุ้งสุกค่ะ
ยำกุ้งสุกอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
50 บาทค่ะ
โอ้ย50 บาท
โต๊ะสาม วุ้นเส้นไม่มีโต๊ะไหนวุ้นเส้นอยู่หลังบ้าน โต๊ะหนึ่ง
อย่าลืมนะครับไปเที่ยวตลาดโรงเกลือมาแล้วก็แวะมาทานก๋วยเตี๋ยวทานยำแซ่บๆกันก่อนกลับบ้าน ซึ่งบอกได้เลยว่า ราคาไม่แพงครับกำแบงค์ร้อยมาเนี่ยได้กินทั้งก๋วยเตี๋ยวได้กินทั้งยำ เหลือทอนบาทหนึ่งด้วย คือ59 บาทกับ ยำ 30 บาท ก็89 บาทเองเนาะ
89เหลือพี่
เหลืออีก
น้ำบุฟเฟ่ไง20 บาท
อ๋อ ถ้าน้ำบุฟเฟ่ทานไม่อั้นก็20 บาท
ปูม้า
มีน้ำอะไรให้มันครับ
มีกระเจี๊ยบเก๊กฮวยโอเลี้ยงลำไย กระเจี๊ยบเก๊กฮวยโอเลี้ยงลำไย
สุดยอดครับสำหรับเศรษฐกิจแบบนี้แนะนำเลยนะครับ อันนี้คือยำอะไรครับ
ปูม้ากุ้งสดเดียว
ปูม้ากุ้งสดโอ้ออกดีมากเนาะ เรื่องรสชาติเนี่ยผมการันตีให้เลยครับอร่อย อุ้ยอันนี้หน้า
โต๊ะหนึ่งค่ะ
ตาสวยครับเดี๋ยวขอชมหน่อยครับอันนี้ยำอะไรเอ่ย
ยำปลาหมึกยำปลาหมึกค่ะ
อ๋ออันนี้ชมยำนะครับไม่ได้ชมแม่ค้า <laughs> ก็พูดหยอกเล่นกันนะครับ จะได้ไม่ตึงเครียดเนาะบรรยากาศสบายๆที่รู้ๆแม่ค้าวันนี้ น่าจะร้อนอยู่เนาะ
ร้อนสิ
แล้วสูตรน้ำยำเนี่ยเราได้มาจากไงครับ
ทำเอง
ทำเองเลย
ชอบกินค่ะพี่เลย
อืม
เกิดจากความชอบกินก่อน ไปนางรมตัวนี้ เอ้น้ำตาลใกล้เสร็จยังคะ นักเก็ต
นอกจากเมนคอร์สแล้ว ที่ร้านก็ยังมีเมนูทานเล่นด้วยนะครับ ถ้าเป็นพวกเฟรนช์ฟรายนักเก็ต เรียกได้เลยว่ามาร้านเดียวนี่ครบเลยเนาะ ยังขาดแค่อาหารตามสั่ง
ร้านนู้น
<laughs> อ๋ออาหารตามสั่งต้องร้านนู้นนะครับ ที่ร้านบอกไม่ไหวแล้วเนาะเอาแค่นี้แล้ว
ไม่ไหวอ่ะ เขาบอกให้หนูทำไอ้ตามสั่งอะไร20 บาทเลยพี่ ตามสั่งไอ้อะไรอ่ะกะเพราไก่20 บาท บอกไม่ไหวแล้ว
ตามสั่งมันจะเหนื่อยกว่าเนาะ บอกให้แม่ค้าขายยำก็ขายก๋วยเตี๋ยวก็พอแล้วครับ <laughs> ถ้าเปิดมาได้สักประมาณ
6 เดือนค่ะพี่
6 เดือน
ใช่ ก๋วยเตี๋ยวนะคะแต่ยำยังไม่ถึง2 เดือน
อ๋อ ยำเราเพิ่งเริ่มมาขายสักกี่เดือนนะ
เมื่อก่อนขายอยู่ข้างถนน
ขายนานแล้ว
ค่ะก็เลย
อ๋อ ก็เลยมาเพิ่มในร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่ค่ะ
หลายท่านอาจจะสงสัยว่าก๋วยเตี๋ยวกับยำมันจะเข้ากันได้ไง แต่เป็นไปแล้วครับ แล้วก็ให้การตอบรับดีด้วยเพราะว่าลูกค้าสั่งกันแทบทุกโต๊ะเลยเนาะ
ค่ะ ลูกค้า ลูกค้าส่วนใหญ่ก็กินก๋วยเตี๋ยว กินขนมจีนแล้วก็กินยำจานหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าครบเครื่อง
ใช่
ถ้ายังไม่อิ่มก็ทานหวานเย็นตบท้ายเนาะล้างปาก นี่ครับ100 บาทเนาะ ปูสดมากครับ
ตัวใหญ่ด้วยค่ะ
ราคาก็ สูงเอาเรื่องนะครับปูไซส์นี้เนาะ
ค่ะ
หอยแครงของทางร้านนะครับนี่
ช่วยเอาชิม
เมนูลวกจิ้มของทางร้านนะครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ
100 บาท
มีอะไรมั่ง
มีกุ้งมีหมึก แล้วก็มีปลาดอลลี่ค่ะ ปลาดอลลี่
นู่นนะครับ ออเดอร์หนาเป็นปึก เนื้อปลาดอลลี่แล้วก็ต้องใช้เวลา ลวกนานหน่อยนะครับจะได้สุก อันนี้เมนูอะไรครับ
ยำปูม้าค่ะ
ยำปูม้าโอ้ปูม้าออกดีเนาะ คือรับประกันของสดได้เลยเพราะสั่งมาจากตราดเลยครับ ตอนนี้ราคาพวกอาหารทะเลแพงไหม
ก็ไม่แพงค่ะพี่ ไม่แพงค่ะ
ตอนนี้โซนชลบุรีราคา ร้องกันพอสมควร
เหรอคะ
เพราะว่าของมันราคาค่อนข้างจะ สูงขึ้น
ขึ้นอย่างละ5 บาท10 บาทค่ะแต่เราก็ต้องขายราคาเดิม
เศรษฐกิจแบบนี้เราไปปรับขึ้นราคาก็ไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะพี่
ขอโทษค่ะ อันนี้ของที่โต๊ะใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อ่า ไอ้ แล้วก็ไอ้นี่เป็นอันทาน อะไรหอยแครงอ่ะแล้วก็ใส่หอยนางรมเอา
ค่ะ
เพราะเริ่มอิ่ม
ค่ะกินก๋วยเตี๋ยว
ใช่ปะ แต่หลานน่ารอกินนี่เลยเพราะว่าเขาชอบทาน ที่เป็นเอกลักษณ์ แต่รสชาติอร่อยนะคะ
พอช่วงเที่ยงแล้วลูกค้าก็จะมากัน เรื่อยๆนะครับ ทานก๋วยเตี๋ยวไม่พอต้องทานยำกันด้วยครับ
ยังค่ะเหลือตอนนี้ ก๋วยเตี๋ยวหมูเส้นเล็ก
นี่นะครับ100 บาทลวกจิ้ม โอ้นี่ก็เป็นยำหอยนางรม ดูหอยนางรมครับ ไซเบอร์เลอร์เลย
หนึ่งถ้วยหน่อยค่ะลูกเส้นเล็กหมู อันนี้50 บาทค่ะพี่
นี่50 บาทเท่านั้นนะครับ หอยนางรมตัวเบ้อเลย ไปเที่ยวโรงเกลือแล้วหิวข้าวก็แวะมาเลยครับ เงิน100 บาทของท่านเนี่ยอิ่มพุงกางแน่นอน